สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับพบกับแอดป๊อปเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมา unbox นะครับรองเท้าคู่หนึ่งนะครับจาก The North Face นะครับผมจะเป็นรุ่นอะไรไปดูกันเลยครับ นี่นะครับก็รองเท้าวันนี้นะครับก็วางจำหน่ายในวันนี้นะครับ วันที่ 5 เมษายนนะครับ เวลา 10 โมงนะในออนไลน์ นี่ครับผมรองเท้ารุ่นนี้ครับผม The North Face นะครับ Altamesa นะครับ500นะครับผม ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่า คู่นี้วางจำหน่ายนะครับผม วันนี้นะครับวันที่ 5 เมษายนเนี่ยเวลา 10 โมงในออนไลน์นะครับ แล้วก็จะจำหน่ายนะครับที่หน้าร้านนะครับ The North Face Store นะครับผมในวันที่ 6 เมษายนนะครับตั้งแต่ 10 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ นี่ครับยังไม่ได้ใส่เลยเนาะ แกะอันนี้ก่อน คู่นี้นะครับผม ก็ Altamesa เนี่ยเป็นการออกแบบนะครับร่วมกับนักกีฬา The North Face เลยนะครับผม ซึ่งนะครับแน่นอนนะครับนักกีฬาเทรล The North Face เนี่ยก็ต้อง แนะนำทีมออกแบบนะครับว่าจะออกแบบยังไงนะครับ ให้ถูกใจนักวิ่งนะครับผม ซึ่งจุดเด่นนะครับของ รองเท้าคู่นี้นะครับ ที่เป็นหลักๆเลยเนี่ยมีอยู่ 3 จุดด้วยกันนะครับ จุดแรกก็คือนะครับผมตัวโฟมของเขานะครับ ซึ่งนะครับผม เรียกว่า Ultra Light Dream นะครับผม ซึ่งโฟม Dream ตัวเนี้ย ก็จะเป็นโฟมที่ทำให้นะครับการวิ่งเนี่ยอ่อนโยนแล้วก็มีน้ำหนักเบานะครับรองรับการวิ่งได้อย่างมั่นคงนะครับแล้วก็ มีแรงส่งที่สูงด้วยนะครับผม นี่คือ โฟมนะครับลองจิ้มให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ นิ่มเลยทีเดียว ครับ จุดเด่นอีก ตัวหนึ่งนะครับของ Altamesa ตัวนี้นะครับผม ก็คือนะครับผมนี่เลยครับ พื้นยางนะครับ พื้นยางนะครับ Surface Control นะครับ ซึ่งนะครับผม มีความหนานะครับ4 มิลลิเมตรนะครับ ขนาด 4 มิลลิเมตร ซึ่งเหมาะกับสายเทรลมากนะครับ ซึ่งนะครับพื้นยางตัวเนี้ย ก็ถูกปรับนะครับให้ แข็งแรงขึ้นนะครับทนกับการเจอหินนะครับ การเจอเส้นทางบนภูเขานะครับ นี่ ได้ยินเสียงเคาะไหม นี่ครับก็เป็นพื้นยางที่ทาง The North Face นะครับ ออกแบบมาอย่างดีนะครับ ทนทานแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับซึ่ง นักวิ่งเนี่ยน่าจะชอบมากนะครับก็คือในส่วนของหน้าเท้านะครับ หน้าเท้าเนี่ยเป็นแบบหน้ากว้างนะครับ wide base นะครับ ซึ่งนะครับ ออกแบบมานะครับเพื่อสรีระของ นักวิ่งเอเชียโดยเฉพาะนะครับเพราะว่านักวิ่งเอเชียเนี่ยเหมือนนักวิ่งไทยเนี่ยก็ชอบ หน้าเท้ากว้างๆเนาะนี่เห็นไหม เทียบกับมือเนี่ยกว้างเลยทีเดียวเห็นไหม ก็ไม่ได้บีบนะครับผมใส่สบายแน่นอนนะครับ ในส่วนของรายละเอียดอย่างอื่นนะครับของ เจ้าตัวนี้นะครับก็คือตัว upper เนี่ยเป็นตาข่ายไร้ตะเข็บนะครับก็ ทำมาจากวัสดุรีไซเคิลนะครับ 62% เนี่ย upper ที่สำคัญคือสวยด้วยแหละ <laughs> ไม่ใช่แค่ วัสดุ รีไซเคิลอย่างเดียวนะ สวยจริงๆนะครับเนี่ยแล้วก็ ระบายอากาศได้ดีแน่นอนนะครับเนี่ยมี รูระบายอากาศ เยอะเลยนะครับ ผมส่วนในเรื่องของการหุ้มส้นหุ้มข้อเนี่ยก็ จะล็อกข้อเท้าได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับแล้วก็ เรื่องตรงข้างหน้าเนี่ยครับนิ้วเท้าเนี่ย ก็จะมีตัวที่แข็งแรงแล้วก็ป้องกันนะครับการชนหิน การวิ่งไปสะดุดหินอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ย เป็นตัวเสริมนะครับที่แข็งแรงเลยนะครับ แล้วก็การร้อยเชือกนะครับของรองเท้าคู่นี้เนี่ย เขาเรียกว่า เป็นการร้อยเชือกแบบกิลลี่นะครับซึ่งนะครับจะทำให้การร้อยเชือกเนี่ย ทำให้รองเท้าเนี่ยกระชับนะครับ แล้วก็เพิ่มความ support มากขึ้นนะครับ ในส่วนของลิ้นรองเท้าเนี่ยครับที่แอดป๊อปจับอยู่เนี่ย ก็โอ้โหมีความ นุ่มสบายนะครับ แล้วก็มีปีกด้านในด้วย เนี่ยมันก็จะนุ่มนะ นุ่มเลยทีเดียวแล้วก็ทำให้กระชับในส่วนของกลางเท้านะครับผม นะแล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกนะปลายเท้าเขา เสริมขึ้นมานะครับให้ แข็งแรงแล้วก็ ให้ ชนอะไรแล้วก็ไม่บาดเจ็บนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมก็หนักนะครับ308 กรัมเท่านั้นเอง นะครับผมซึ่งเนี่ยเบามากเลย เบามากนะครับเป็นรองเท้าเทรลที่ มีน้ำหนักค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เบาเลยทีเดียวให้ดู ตรงนู้นตรงนี้อีกนะครับผม มันสวยคลาสสิกเนาะ เนี่ยครับซึ่งตัวนี้นะครับค่าตัวเนี่ยก็อยู่ที่ 5,250 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ซึ่งราคาดีเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ The North Face นะครับ Altamesa นะครับ500เนี่ย เดี๋ยวแอดป๊อปนะครับจะไปลองใส่วิ่งดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ